ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องช่างลี่พาทำคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ช่างลี่ก็มาบ้านแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็มีโอกาสสิได้ไป หรือว่าไปหลิ้นก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปหลิ้นบ้านเหล่าว่าซั่น ช่างลี่ก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง ไปแบกข้าวช่วยอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาไป ชวนไปแบกข้าวพี่น้องเอ้ย เอาอยู่บ้านเหล่า ข้าวเปลือกกับลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเลยชวนไปแบกช่วยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีคนไปเนาะ คือช่างลี่ก็ว่างงานพอดี ก็เลยสิพาช่างเด่นไปนำ ช่างเด่นก็ไปพี่น้อง แล้วก็ลูกชายเพิ่นผู้หนึ่ง เขาอยู่บ้านเหล่า เป็นแม่เพิ่นพี่น้อง อยู่ข้างในรถพู้นแหละ ช่างลี่นั่งทางหลังพี่น้อง ตอนนี้ก็แวะซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย ก็ไปติดตามชมกันอยู่ที่บ้านเหล่าเนาะพี่น้อง ว่าสิวิวงามส่ำใด เพิ่นว่างามอยู่พี่น้องเอ้ย ช่างลี่ก็สิไปถ่ายคอนเทนต์เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นั่ง ช่างอ้วน ช่างอ้วน
ก็ไป สบายดีป้าน้าอา
ไปโรงเรียนบ่ตัวน่ะ
ไป
เอาไปคือไปนั่น
อ่ะ เฮาที่บอกให้เฮามา
เช้านี้ช่างลี่ก็ไปเบิ่งงานอยู่ที่บ้านของครอบครัวผู้ไทยแหละพี่น้อง ทางข้างเฮือนตาอ้นนั่นแหละ สาวแปงบ่ชื่อเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นก็โทรหาช่างลี่ว่าสิไป โทรหาช่างลี่ว่าอยากให้ช่างลี่นะไปคิดไล่เบิ่งเฮือนซาน เพิ่นว่านะพี่น้อง ว่าช่างลี่นะ จ้างช่างลี่ว่าช่างลี่นะสิเอานำเท่าใดนะพี่น้อง ช่างลี่ก็ไล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้คำตอบนะพี่น้อง ก็เพิ่นว่าสิ เพิ่นยังบ่ให้คำตอบ เพิ่นก็ยังคิดเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง คิดไล่เบิ่งหั้นแหละว่าช่างลี่เอาแพงหรือเอาถูกหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ก็พู้นแหละพี่น้อง ติดตามรับชมจนเพิ่นให้คำตอบพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ว่าช่างลี่สิเฮ็ดเพิ่นได้หรือบ่พี่น้อง อันเฮือนที่เพิ่นนั้นอยากเฮ็ดก็เป็นทรงโมเดิร์นนั่นแหละพี่น้อง ก็บ่ค่อยกว้างปานใด 6 คูณ 7 นะพี่น้อง บ่รวมทั้งอันเฮือนครัวครับกับห้องน้ำ เขาว่ารวมทั้งเฮือนครัวกับห้องน้ำก็อยู่สิประมาณ 10 คูณ 6 พี่น้องเอ้ย ก็เนื้อที่เพิ่นก็แคบแน่เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเอาส่ำนั้น โอเค ช่างลี่ก็สิเฮ็ดให้ได้ส่ำนั้น แต่ยังอันเพิ่นยังถ่านะ ยังให้คำตอบพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ไปพบพ้อกันอยู่ที่บ้านเหล่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางค่อนข้างยากเด้อพี่น้องเอ้ยทางแดงพี่น้องทางไป เอ็ดพี่น้องสบายดีไหม สบายดีพี่น้อง มีถาวรลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดี มีสร้างอ้วนบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
เอ้ยจะซื้อ
มาพี่น้องมากับแวะซื้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ไปซื้อ
ไม่ค้าขาย แบบบ้านๆเฮาก็แบบนี้พี่น้อง
อันนี้
ใช่ โอ้หน่อไม้เด้อพี่น้อง เป็นขายตามแคมทางพี่น้องเลย อันนี้ก็เข้าสู่เขตอันบ้านเหล่าแล้วเนาะ บ้านเหล่าหรือบ้านหยัง
เจ้า
เด้อพี่น้อง
เอาวะทำไม
นี่ก็ซื้อแตงพี่น้องเอ้ย ทงเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ลง10,000
ทง10,000บ่
ต่อเอา สามทงหา
เอาตาสองสามห้า พี่น้องบัดนี้ก็ มาฮอด เป็นทีมห้อยพี่น้องเอ้ย กองเฟืองพี่น้อง เอ้ยกำลังขนเข่าพี่น้องเอ้ย
ง่ายง่าย
ผมมีนะ ไม่ได้กระทงน้ำเลย บอกขึ้นเลยบอกเขานะ
เด้อพี่น้อง
ขึ้นได้ขึ้นมาที่แล้วผู้อยู่หน้าหู
อันนี้บ่ฮอดหน้าบ่นี่นะ
ยังแล้ว
สิย่างไปเลยพี่น้อง
รถไถ
ขี่รถไถเดี๋ยวคือ
แล้วคือคนขึ้นน้ำเลยก็ดีนะ
ขี่รถไถออกไปอีกพี่น้องเอ้ย
ขึ้นที่ช้าง
นี่เข่าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาขนเข่ามาปะนี้
บ้านจะคนขึ้นแบบเดียวเขาจะจับจับ
เขาอยู่นะ มา บ่แม่นละรถบ่ชุก รถบ่ชุก
ก็สิเตรียมขี่รถไถไปต่อพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นไกลพี่น้องเอ้ย หน้าอันลูกสาว มาเอาผัวอยู่นี่เนาะ
ไปจับ
ว้าวไปคือเกือบห้องเลยนะ ตัวอีทอนเฮ้ย
เมียเขาเมียเขา
จะบ่ปากกันเลยเนาะ
ข้ามันก็ว่าลูกพัน
พี่น้องมานี่ก็ ขี่รถไถไปต่อพี่น้องเอ้ยพอทางค่อนข้างยากเลยพี่น้อง ขี่ลัดไปปุ่นเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ทางนี้บ่
แล้วก็อยากรับป่วยมั้ย
ตามห้วยได้เนาะนี่โอ้โธ่
ไฟตี
ก็ย่างคดีแล้ว
นี่ก็เป็นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาผัวพี่น้องเอ้ย
ออกกำลังกายเนี่ย
เป็นแม่พี่น้อง
ย่างบ่เขาสิย่างเอานะ
ย่างลัดเอาบ่
ได้ดอก ก็ให้ตั้งส้มขึ้นมาจังได๋ขี้ข้านพูดน้ำกัน
โอ้งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเขตบ้านเราพี่น้อง เนี่ยเขตหน้าเพิ่น
วันศีล เขาเลยบ่เห็นหยัง บัดแม่นให้คักแล้วเขาบ่เห็นหยังเลยวันศีลนี่อยู่ซื่อๆเวียกการงานบ่เฮ็ดมีแต่จักตอกเกลือเป็ดเกลือไก่
ภาพบ่อยากนิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย โย่ พ่อมันก็ได้ขี่รถไถพี่น้องเอ้ยกับสร้างอ้วน
เชื่อ
ม่วนม่วน ฮะ มาไปพบพ่อก็อยู่เทียงนาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มาได้
ไอ้ก่อนเราก็บ่ย่างเราก็ขี่รถไถเราก็ย่างไป
พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็มีโอกาสดีมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียก พี่น้องบัดนี้ก็มาฮอดหน้าเพิ่นเป็นที่จุบเจือพี่น้องเอ้ย <laughs> ชมบรรยากาศแถวรอบๆก่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นเขตหน้าพี่น้องเอ้ย จุดหมายปลายทางสิมาฮอดพี่น้อง สถานที่เชียงนาสิเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ถือโอกาสเป็นมือว่างมือนี้ มาค้นข่าวซอยเพิ่นพี่น้อง
ลำบ่ใหญ่
โอ้มีหยังอันนี้บ้างหยังอันนี้บ้าง ลั่นเบาะเหิน พี่น้องบ้างลั่นพี่น้องอันนี้ใส่เอาเอี่ยนพี่น้อง เป็นท่อ PVC พี่น้องใส่ ตัด บ้างไม้ก็มีบ่ เป็นลักษณะนี่นะพี่น้อง เอี่ยนมันเข้านี่นี่เนาะ นี่ แล้วก็ถอดง่าออกแล้วก็เอาออกเนาะ เหยื่อใส่ในนี่บ่ เออยัดเข้าในนี่พี่น้องวิธีเพิ่นเฮ็ดก็ง่ายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหยังให้เบิ่งพ่อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ว่าให้หน้าตะกร้าพี่น้องเพิ่นก็แล้วให้แล้วน้ำทีบห้อยหน่อย โอ้ข้าวปีนี้เพิ่นได้หลายเนาะ ได้หลายกว่าหน้าทุกข่อยเด้นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ข้าวได้หลายที่ข้าวงามพี่น้องเอ้ยเขตนี่อุดมสมบูรณ์ดี กายมากก็กบเขียดเต้นกระถึกนึกน้องพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ช่างลี่ก็ฮ้อนก็เลยบ่ได้ถ่ายแน่พี่น้องเอ้ยถ่ายบ่ได้ โอ้ข้าวเพิ่นได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปก็ได้หลายเติบพี่น้องเห็นกองยังเพ่งข้างนอกพู้น รถใหญ่เข้ามาบ่ได้พี่น้องเลยจะจอดข้างนอกขี่รถไถเข้ามาต่อพี่น้อง นี่ก็คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้อง ชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทางนี้มาไปนี่ก็รู้สึกดีพี่น้องเอ้ย แบบว่า บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องถือว่ามาหลิ้นมาเที่ยว นี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะน่ะ ข้างเลี้ยงหยังน่ะ โอ้เลี้ยงเป็ด โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่บกเลยเนาะ <laughs> พี่น้อง นี่ก็เป็นบึงพี่น้อง ช่างลี่มาครั้งแรกเลยพี่น้องนี่ก็ อันนี้ก็คือภาพเก่าๆเคยช่างลี่เคยอยู่บ้านดอนมาก่อนพี่น้อง เลี้ยงควายพี่น้องโอ้สถานที่เลี้ยงเป็ดพี่น้องไปเบิ่งก่อนเมื่อคือช่างลี่ที่ได้ อันน่ะที่การแนวทางพี่น้อง แนวทางการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดนะพี่น้อง เป็นเฮ็ดวิธีใดเนาะพี่น้อง โอ้เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ควายกับเบิ่งคือสิหายช่างลี่พี่น้อง <laughs> ลุกเลยพี่น้อง ญาติควายพี่น้องช่างลี่กัน เด้อพี่น้อง
เลี้ยงดีๆพอดี
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องมาถึงเพิ่นก็ อันน่ะ เลี้ยงเป็ดตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งเป็ดเด้อพี่น้อง <laughs> ต้มเป็ดรับต้อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้น
เพิ่นนี่เป็นผู้เพิ่นพ่อปู่เด้เนาะแม่นบ่ เจ้านี่เป็นปู่อันผู้เพิ่นบ่
จะเลี้ยง
เออจะเลี้ยงงัวนี่ เอาเพิ่นอยู่กับไผซะนี่น่ะ
ค่อยนี่แล้ว
เออ
เข้าบ้านก็เพิ่นนอนผู้เดียว
อืม
เข้าบ้านก็สองมื้อสามมื้อมันได้ออกมา
เออ นี่เพิ่นก็ขนข้าว นี่คือทางขึ้นพี่น้องเอ้ย ทางจะค่อนข้างยากพี่น้องเอ้ย ต้องได้ลงยู้เอาพี่น้อง ถ่ายทำ เอาอีกแล้ว
ย่างบ่
พี่น้อง วันนี้ก็
เก็บตั้งบ่
เฮ็ดลาบเป็ดบ่
ลาบต้า
ฮะ ลาบเลือด ลาบเลือดต้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้มเป็ดเนาะ รับต้อน <laughs> ปิ้งแน่พี่น้องเอ้ย
ใส่ลายเลยเนาะ ไง
ปิ้งเป็ดพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้พี่น้องเอ้ย
ปิ้งแล้วปิ้ง ไอ้เจ้าไอ้
บรรยากาศตอนนี้เนาะ
เป็ดเก่าเด้
ยังอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ลี่ เห็นบ่
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
คนข้าวใส่ร้านให้ร้านมื้อนั้น มีน้ำเป็ด ลาบอันนั้นนะ สุกเล็ก
ลาบเลือดสุกเล็กบ่
ลาบเลือดสุกเล็กเด้อ เด้อ มาเด้อ
เอามาดูอันหนึ่ง เอาจานมึงก็ใช้ทอน เอาใส่ข้าว
กระป๋องคุณยังอยู่นี่
เห็ดบ้านเรา สุริยะคาม
เอาบ่ได้ออกมา เพื่อนเขาเอาเฉพาะใส่
ไปยับเข้าดีกว่า ผู้นั้นก็ดีเลย โกโก้อยู่
เด่นเด่นยับเข้ามาที่มึงน่ะ
มาเบิ่งเดี๋ยวผมเอา
ฮะ
นี่กินตัวนี้
บ่ได้ บ่ได้พักมื้อยาเลย
แค่ข้าว
บ่ได้มาแตงเลย
ข้าวเนาะ เอาอีกก็ได้
นี่ก็ได้
เอาเติมพี่น้อง
เป็นผู้สาวอันนี้ไปจอดรถอยู่นานแล้ว
เอ้า ครบแล้วบ่บ่วง
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ มา
บ่วง บ่วงเลย
เอานี่ เอาเข้าเนาะ
บ่วงเบิดแล้วมั้ง บ่วงสี่ห้าก้า
ยื้อเอาเด้อ ยื้อเอาเด้อ
มีผมพอ โอ้ย
บ่วงเอามาตอนนั้นแหละ มันวางฟันเข้านะแทรกแล้วมันหายไป
กิน กิน เอามา
กินหลายๆ เข้านะ มันย่ำเข้าเลย
เออ ย่ำเข้าใหม่ปลามันพี่น้อง
เอาอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนพี่น้อง
มื้อหน้าคนลุก ยับเอาอ้ายนะ
ลืมแกงมาไหม
ยับเขา เอาเขากินนะ ชีวิตผมยอมได้
เอาบ่วง
<laughs> วงใหญ่คนนี้
เด้อโดดโดด
ครับ
เขาแล้วเอาเก่าไปไหวแล้วก็เมื่อ
กูจะป้ามันอยู่นี่
มาวัด
บ่า
ตอนนี้มันลืมเขามาเขา
บ่ให้เมื่อหรอก
เฮ้ยกินอะไรยัง
บ่ให้มันเมื่อนะถิ่มไว้เนี่ยเด้อลุง ต้องมันเมื่อ
อยู่ต้องเอ็ดแหละเป็นหมู่กัน
กินเด้อกินเด้อ
มันขี้ดื้อโพดถิ่มไว้อยู่เนี่ย
นั่งดีๆเด่นยับไปบักเล่มึงกันดิ
กินน้ำแม่ปะ
มันก็คือเอสเนาะถือก็ลูกฮะ
มันเป็นหยังวะมึงเงาหงอยเหรอ ข้าวไก่ถือคอด
อย่าลืมตัวนะครับ
อ๋อปกติมันชื่นเนาะ ก็เบิ่งแค่
ปล่อยชนนี่เขาก็
เอาสิกินนี่บอกแกงทำไม
เขาว่าไปทันไหน
เชิญบอกเอาเชิญเอาแกงเอา
เอาบอกแกงไหม
บ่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  ตายเลย
เอาบ่เอาก็แบกมาแล้วนะมันมีดอกผู้กินนะ ไปถามในนั้นแนวกิน
ถ้วยถ้วยเนี่ย
ไปถามในนั้นเขาก็บ่แหละ ถามมาถามแนวกิน
บ่ปฏิเสธ
ของกินผู้หญิง
กินยิง เอายิงผู้ชายก็กิน
ถ้วยก็เบิดแล้วบ่
เยอะมาก
ถ้วยจะมาเบิดแล้ว มีตักต้มไม้นี่มันยื้อบ่ถึงนี่
เอาไปพุ่น
ถ้วย
ช่วยให้ส้มให้แบ่งเอาเนาะลูกพันศอกแขน
ยื้อบ่ถึงไหนผู้อยู่ไกลนะ
หมูมันคงกิน
เออน่ะ ได้แล้วดิฮะดิอ่ะ
เอากินบัดนี้
ต่อพันบ่ถึง
อันนี้พัด
เด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
รอบสุดท้ายว่ามันเสีย
ต้มไก่สมกอก
อ่ะไผมือน้อยข่อยยิบข่อยยอมว่าซั่น
ก็ไป
นั่งดีๆนะเด็ก
ไผมือใหญ่ฮุบเอาฮุบเอา
อ่ะเอาไป
ให้บอกเชียงเหนียงแล้ว
ผักพี่น้องเอ้ย
เหลี่ยมคือหยังไผมือน้อยข่อยยิบข่อยยอมว่าซั่น
ยกเข้าฮะพวกเพชรตั้งแบ่งเข้า
มาเด้อ
แน่ถ้วยเอาไปให้นะ
ได้แล้ว
เอาสิจะต้มเขา
ต้มเขาได้
กระชามโลด
มันจะเข้าฮะมันเบื้องที่
เข้าใครดอกมันเหนียว คือในเอี้ย ฮะ ก็นั่นเลยชูมาด้วยแกงใหม่มันนี่ผู้กิน
มันกินไปไหนแล้ว
ไปเมื่อเลยมาจอดหน้าลุงก้อนแหละ
เอาบ่
ไม่นะ
ขี่รถจักรกำลังเด้อ
หลับลุก
นี่เด้นี่เด้
กะฮอดอยู่น้ำมันนะ น้ำมันนะฮอดอยู่
พริกเนี่ยเย็นพริกเนี่ยพริกเนี่ย ใหม่ได้
พอได้ยังไม่สุด
มาสองลบว่ะ
บ้า นี่เราจะบอกลงหัว
โอ้โห
เพลงนี่ อย่าละเดี๋ยวยูทูบที่ทางผู้บ่าวขายแพงนี่ แล้วหมดแดงห่านี่ไหม หลายเถอะ
ถือว่าคนเข่าไปเทียมห้อยเลยพี่น้องเลย เต็มรถพี่น้องเลย
70
ได้แต่จักสอบกว่านี้นะ70 ป้ายพี่น้องเลย70 ป้ายสอบ กายังรับไว้อยู่พี่น้องที่รถก็โอเคพี่น้อง เหตุงานพิเศษพี่น้องเลยมื้อนี้ <laughs> ก็พี่น้องเลย <laughs> เหตุงานพิเศษพี่น้อง อันนี้ก็ฝรั่งพี่น้องเลยก็ฝรั่งมาแต่ไส
เอาเลย
โอ้ทางเดินเคยโหดใช่ทางเดิน ที่เป็นตุกเลย
เจ้าหกไหน
โอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปพบพ่อก็อยู่ที่บ้านเราเมื่อนี้เขาก็มาทำการถ่ายทำอยู่ห่างอยู่หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สุคน
เออไปเนาะ <laughs> พี่น้องมันก็เดินทางกันพี่น้องเอ้ย
กับสร้างคนเขา
ไปพบพ่อกันอยู่ที่ บ้านเหล่าพี่น้องเอ้ย สถานที่กันทางเป็นยังไงเนาะพี่น้อง นี่ก็เบิดมือพี่น้องเอ้ย
ทางมีแต่ขี้ไง
ทางมีแต่ขี้ไง <laughs> ญี่ปุ่นนะพี่น้อง เข้าสู่บรรยากาศเพื่อนเพิ่นพี่น้อง มีสั่งนี่จงใจอยากถ่ายให้เบิดแบบ เบิดน้ำพี่น้องเอ้ย กระเทยได้มากก็คือต้องถ่ายให้เป็นแบบ เป็นคอนเทนต์ไปเลยเนาะพี่น้อง
ยิ้วเช้าข้างหน้าเด้อ
อ้าวได้กับแม่กูซาพี่น้อง <laughs> คิดดื้อขนาดน้อง เป็นน้องพี่น้องเอ้ยเป็นน้องพี่น้อง มาคนเข่าใส่เพิ่นพี่น้องนี่ สู่บรรยากาศทางซานพี่น้อง นี่ก็เอาเข่าขึ้นไหวพี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่สมบูรณ์พี่น้องมาหอดเทือนหอชานเป็นที่จับเกลือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศรอบๆด้วยพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นแล้วเป็นชิ้นที่ฮอดเนาะ
เฮ็ดกระทอได้ตะกี้ แม่นแหละ กระทอควายเปื้ออีก โอ้ย โบราณเฮาตะกี้ มื้อนี้สบาย
เขาไปทางนั้น เขาไปแย่งไป เขาไปดูกันตอนเขาดอนนะ มัน
พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่างลี่มาก็คือว่าคุ้มค่าพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอันเวียกเสริมพี่น้องเอ้ย คือว่ามื้อนี้เป็นมื้อว่าง ก็คือว่าบ่ได้แม่นว่าสิมาหลิ้นมาหยังดอกพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบเวียกเสริมพี่น้อง ถือว่าเป็นโอกาสที่ต่างมาแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตเนาะ คือคนเมืองเดียวกัน แต่ว่าวิถีชีวิตใช้คือกันหรือบ่คือกันหั้นนะพี่น้อง ช่างลี่ก็จะมาเฮียนฮู้นำเนาะพี่น้อง คือทางอัน มันเป็นน้องเนาะ มันเป็นนามน้อง คืออันเพิ่นนี่แหละ มาเอาผัวอยู่ที่เขตบ้านเมืองนี่แหละพี่น้อง ก็บ่ไกลบ่ใกล้กันปานใดดอกพี่น้อง เขตเมืองอุทุมพรคือกัน แต่ว่าหลังจากสนามไซมาก็สิประมาณ 20 กว่าโลพี่น้อง 20 กว่ากิโลเมตรพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้นพี่น้อง มื้อนี้ก็ต่างมาหลิ้นมาเที่ยวนะพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศแบบช่างลี่บ่ได้เคยสัมผัสโดนแล้วพี่น้อง มันคล้ายคือช่างลี่เคยอยู่บ้านดอนพี่น้องเอ้ย แต่สิ่งที่อยู่ที่บ้านเรานี่ก็วิวดีพี่น้อง ช่างลี่ก็มักอยู่แต่เนาะพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ช่างลี่สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องช่างลี่พาทำเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิเตรียมเมือบ้านพี่น้อง หลังจากขนข้าวแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้อง บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ